มือนี่นะครับ สาวน้องนุ่นเพื่อที่พาไปถ้ำ ว่าเป็นถ้ำที่บ่มีไผฮู้จักเลยฮู้จักแค่ คนอยู่เฮือนเพิ่นหลังเดียว เพราะว่ามันอยู่มองหน้าเพิ่นนะ คนอื่นนี่บ่มีไผฮู้จักเลยนะครับ
แล้วออกทางเลยละบัดนี้
จัก ไป ไปเบิ่งกัน ว่าถ้ำมันสิเป็นถ้ำแนวใดนะเพราะว่า เฮาก็บ่ฮู้ว่าถ้ำที่แบบ คนบ่ค่อยได้ไปมันเป็นรูปร่างแนวใดเนาะ อาจสิยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า
อ้าวออกทางนี้แล้ว
ฮะ ออกทางใดเนาะ <laughs> เอาแล้ว มามั่วจนหาทางออกบ่เห็น
อย่างเพลินหลายพวก
อ่ะ อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไว้ เออ เอา โอ้ อายกขึ้นได้น่ะ เดี๋ยวข้ามกันด้วยพี่น้อง โอเค ไปต่อ มือดำอยู่บ่
ได้
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิไปถึงบ่ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่เคยมานะแต่ว่า อ่า
เขามีบอก
พี่น้องเพิ่นรู้จักอยู่ เราว่าแนวใดซะ
แล้ว แคบสวนอันนี้แต่เราบ่รู้อยู่บ่อนใด
แคมสวนอันนี้บ่ ไปตรงไปอีก
มีแคบขาแล้ว
เบิ่งครับ สวนมันทางนี้ โอ้ยแมงหวี่นี่ก็ตอมหูอยู่
บ่เคยมาก็เลยบ่รู้มีแต่เขาชี้มา ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ
อันนี้บ่
ใช่
แม่นอยู่บ่
แล้วมันจะเป็นบึงน้อยๆหมอตักน้ำกินกันแล้ว
อ่ะ
แต่ก็บ่รู้ว่า มันอยู่ช่วงไหน อันนี้แหละคือไปทาง
ว่าเป็นถ้ำแม่งทางนี้บ่
น่าจะทางนี้จะบ่
จากใดพอเบิ่งขึ้นสิมีห้อยยางห้อยหยังอันนั้นอยู่ทางนี้
ทางในหอยยางก็ทางนั้นเหรอ
เนี่ยนี่ เป็นคือห้อยยางอยู่
แน่ใจหรือ
หึ
แน่ใจเหรอ
บ่แน่ใจ เอาก็เข้าไปเบิ่งล่ะ ไป ตกลงมันเป็นถ้ำมันเป็นหยังคือว่าหม่องหม่อง มาตักเอาน้ำ
ตันแล้ว
ฮะ
ไม่มีทางแล้ว
เอา
ทางก็จะตัก ไปเอาต้นมะฮุ่งแล้ว
เด้นี่แม่นอยู่บ่ ทางทางนี่ นี่นี่นี่ทางนี่
ทางนั้นบ่
อันนี้อยู่บ่
อันนี้บ่
จักไอ้กับบ่ฮู้
เบิดขึ้นไปก่อน
ระวังเด้อ
อันนี้เหรอ
ระวังไม้พารั่วลงได้
เอาแล้วก็จะเข้าไปเอาในเดี๋ยวเขาเป็นอันนี้นะ
ไอ้คิดว่าบ่แม่นมั้ง มันเป็นที่สูงๆซื่อๆนี่ บ่แม่นถ้ำตัวนี้
อืม แล้วมันอยู่วันไหนวะ ฉันงงมากเลย
บ่ต้องไปต่อย้ำมันฮัก หรือข้างในพุ่นบ่ที่เขาว่าทำ
บ่เห็นบ่รู้อยู่บ่อนเด็ก เข้าไปทางบ่
เออ บ่ฮู้มาถือทางบ่
แต่กับบ่ฮู้ว่าบ่อนเนาะเขาจะตักน้ำอยู่บ่อนใดเขาจะว่าตักกินอยู่ตลอด
คือแต่ว่าตักกินตลอดบ่
อือฮึ แต่เราก็บ่เห็น
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ไป ปึ๊บ จักอยู่ไสแล้วอันนี้ มามั่ว โอ้ยอึ๊บ
เพราะว่ามีทางเข้าอะมันจะมีทางเป็นๆน้อยๆเข้าอะ
ทางเป็นเป็ดน้อยๆติ บ่น่าแม่นทางนี่
บ่ฮู้อยู่บ่อนใด
กะ หาบ่เจอนะครับแต่ โอ้จะเป็นจังไดเนาะ ยื่นยับออกไปอีกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเป็นขึ้นเป็นน้ำบ่เนี่ย
บ่บ่
บ่แม่น
บ่บ่รู้อยู่บ่อนใด
อืม เออ หาบ่เจอแล้ว ยังบ่อีกหน่อยบ่ล่ะ เพื่อเห็น ยังบ่เห็นนะครับตอนนี้ อุ้ยของคือโอ้ย เกือบล้ม อ่ะ เฮ้ย
มาสิบ่กัดเฮาบ่
มีหมาเห่า
โตอยู่ข้างสวนนี่เหรอวะ
ข้างสวน
สวนนี้แต่ว่าบ่ฮู้อยู่บ่อนใด
อืม บ่เป็นหยังเฮา ไปเบิ่งเพื่อเห็น
หมาสิบ่กัดบ่
จากหมาคือเห่าอยู่ น่าจะแค่แถวท่านี้แหละมั้ง
โอ้ตัวใหญ่เติบเด้อค่ะ
เบิ่งเยอะหน่อยก่อน เออมันมาแล้วไอ้จัดการดอก เนี่ยเป็นเหมือนมีทางอยู่ ไปเบิ่งไปเบิ่งเพื่อซีเมนต์ แถวนี้ก็จะเอาเข้ามาข้างในเนี่ยมีแต่ปลูกมันนะครับ
มันมัน ปูปันมัน ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แม่นบ่ เจ้าบ่ว่าบ่
บ่
<laughs> ยันเข้ามาแล้วโอ้คือเข้ามาที่ข่อยเป็นยังไง
ของของ ของน้อง เคยของแม่เซงแต่ว่าเขาจะปะเดียวเลย
อ๋อ
น้องเคยเก่า
ภารกิจตามหา ถ้ำมันก็
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
น้องเฮาไก่มันวะ
จัก
อืม ฮ้อน
เบิ่งโค้งๆแถวนี้ด้วยจังหน่อย โอ้ยฮ้อนเลย มือดำ ตรงรั้วมันดำนะครับ
บ่เห็น
โอ้ บ่เห็นดอกไป กะ
อ๋ออยู่มุมนี่เขาเอา
บ่
เอาคือไง ไปอยู่ส่วนหัวว่าไกลไกลบางเขาไทยดินเซงเขาเห็นอยู่
อืม
เฮ้ย บ่เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้อง ย้อนกลับแน่เบิ่งอีกจักหน่อยนะ นี่บ่เนี่ยบ่บ่แม่น บ่เห็นแล้วนะครับ อืม
<laughs> เมื่อเถอะ
<laughs>
มากินบักไฟเถอะ
มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ผู้สาวพาเข้าป่า
อืมเสร็จแน่
หลังต้นนี่บ่คือเห็นเป็น
ๆโมโห มันบ่
จัก บ่ฮู้สิแม่นบ่
บ่แม่นบ่ ซีแมนซั่นบ่
คืออยู่เด้
โหพวกขนาดนั้นแล้วใครเข้าอ่ะ
บ่แม่นดอกไอ้วะแต่ว่าข้างในมันคือสิเป็นถ้ำๆอยู่ เออเออ เย็นเย็นๆแบบนี้ถ้ำแหละแม่นอยู่บ่
ไม่รู้
จัก
เข้าไปเบิ่ง
ต้องเข้าไปเบิ่งนะ
บ่มีอหย่าง
บ่มีหยังบ่
หมดแล้ว
ไปซะ นะครับบ่เห็นถ้ำ ปึ๊บ อีกหน่อยก็เลยเห็นทางอีกทางหนึงนะครับ แต่ผมว่าสิแม่นบ่
แล้วที่ไหนอะ ก็ว่าทางเข้า อะไรมันจะใส่ละบ้านี้
แม่นบ่
โมโหมันเป็นทางเข้าแต่ว่า นี่คือสำรวจ
เหรอ ระวังเด้อ ลองตกได้เหยียบม่องมีก้อนหินได้เหยียบม่องใบไม้ได้
อันนี้แหละ
นั่นบ่ โอ้ ไปครับไปเบิ่งกันซะเออ อาจสิเป็นตัวนี้ที่กระเจ้ามาเบิ่งกันนะ
นี่นี่ มีบันไดเลย
โอ้ เสียดาย มากันสองคนเท่านี้บ่กล้าลง
มันค่อยสิลงให้
มันเป็นบันไดยะบันไดหักอะนะ
กินไม่ได้
ก็เจ้าว่าก็เจ้ามาเอาน้ำอยู่นี่พร้อม มีบันไดพร้อมนะครับ เอ้าซะบ่สิบ่ลงเลยล่าวครับ นำหน้าก็ลงนำตา
ทันได้สัญญาทันได้
บ่ได้ย้านดอก ไอ้ย้านแบบลงไปแล้วบันไดหักเลยขึ้นแนวใดดีเนาะนะ บันไดแน่นอยู่บ่ เออบันไดแน่นดิ ไม้ยังดิบๆอยู่แสดงว่าเจ้าเฮ็ด เอาไว้ลง มาโดยเฉพาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไฟก่อนนะครับ
อันนี้มันบ่อน้ำเออนี่ไง
หืม
นี่น้ำนี่ นี่
เออ เอา กะจักแม่ไผ่เนาะเป็นคนพามาเอาน้ำกินมองนี่ นี่ลือโพด เบิกทางขึ้น ทีแรกก็ทอดใจแล้วเกือบกลับแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> น้องนุ่นเพิ่นเห็นเห็นเป็นคือทางยางก็เลยยางเข้ามานะครับ ก็คือสิเป็นอันนี้แหละ <coughs> ถ้ำ ถ้ำที่เขาจะว่าถ้ำเอาน้ำ ไปกิน ฮะ โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบจริงๆนะครับ สำเร็จแล้วสิ่งที่ตามหา
อันนี้